แล้วมันหาเห็ดให้ลูกมันดูดูดู ดู ดูดิ ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในท้อง
อืม
สมพอมันปล่อยลูกตัวนี้น่ะ ฝั่งนู้นก็สงครามไปสงครามยังไม่จบสงครามไม่เคยจบ อยากนั่งเล่นกับมันอะมันจะหนีไหมวะ เอาขู่กันทำไมยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย มันปล่อยลูกมันแล้วเธอ อุ้ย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  อุ้ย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 หาแม่ไม่เจออุ้ย โอ้ยวัยรุ่นตีกัน มันสิเก็บ บอกปานิละบอกข้าวโพดแล้วมันเก็บกินบ่เป็น นะมันเก็บกินบ่เป็น
แขวมันทันที่ได้เกิดไป
เอาจะไปหาเขาเอา มันจะเดินไปหาคนอื่นอ่ะเอา เขาเป็นจังสันเอา โอ้เก่งจังเธอ มันจะไปขู่คนอื่น
บ่มันอยากไปเล่นนำเขาล่ะ
ไม่ใช่มันจะไปขู่เขาเห็นไหมเขาหนีมันหมดเลย ทำไมเก่งจัง
บ่ได้เก่งมันบ่ได้ไปขู่มันก็เล่นตามประสามันนั่นน่ะ
แล้วทำไมเขาหนีมันอ่ะ